감사합니다.
ขอบคุณมากนะครับ
지금 이번 주간에는 세계 렘대가 열립니다.
สัปดาห์นี้จะมีเวทีแรมแนนโลกนะครับ WRC นะครับ
무엇 을 가지고 가야
แล้วเราต้องเอาอะไรออกกลับไป
또 이번에는 섬나라에서만 렘넌트들이 몇백 명 들어왔습 니다.
แล้วก็ครั้งเนี้ยจากประเทศหมู่เกาะนะครับมีแรมแนนประมาณ100กว่าคนเข้ามา
저 렘넌트들은
เหล่าแรมแนนเหล่านั้น
난 생 처음으로 이제 비행기를 타고 이제 우리나라에 온 겁니다.
ก็คือเป็นครั้งแรกเลยนั่งเครื่องบินมาแล้วมาประเทศเกาหลีเป็นครั้งแรก
무엇 을 가지고 가야 될까?
แล้วพวกเขาต้องเอาอะไรกลับไป
중요하지요.
สำคัญนะครับ
또 미국을 비롯해서 많은 큰 나라에서 이 대회에 참석을 했 습니다.
แล้วก็นอกจากอเมริกามีประเทศมหาอำนาจใหญ่ๆเข้าร่วมเวทีนี้
네, 그리고 이제는 여러 다민족들, 목사님들도 참 석을 했어 요.
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีเหล่าคนหลากหลายชนชาติเหล่าศิษยาภิบาลเข้าร่วมต้องเอาอะไรกลับไปครับ
뭘 가져가야 될 거냐?
พวกเขาต้องเอาอะไรกลับไป
오늘
วันนี้
본문의 굉장히 중요한 말씀 가운데 5장 17절은 유명한 성경 구절이죠.
ในเนื้อหาหลักของเรานะครับข้อพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อที่17เนี่ยเป็นข้อพระคัมภีร์ที่
이 걸 가 지고 가야 되는 겁니 다.
มีชื่อเสียงมากเราต้องเอาสิ่งนี้ออกไปครับ
5 장 17절에 유명한 성경 구절입니다. 그런즉 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되 었도다.
ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับ2โครินธ์บทที่5ข้อที่17เป็นข้อพระคัมภีร์ที่มีชื่อเสียงนะครับก็คืออะไรครับฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่นะกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น
영 적 인 DNA를 완전히 바꾸고 가야 돼요.
เราต้องเปลี่ยนแปลง DNA ฝ่ายวิญญาณอย่างชัดเจน
어떻게 말합니 까?
ยังไงครับ
5절에 답 났어요.
ในข้อที่5นั้นมีคำตอบครับในข้อที่ 5 ข้อที่ 5 2โครินธ์บทที่5ข้อที่5บอกว่าอะไรครับ
5절에 뭐라고 돼 있 어요? 성 령을 보증으로 줬다.
พระองค์ประทานพระวิญญาณเป็นมัดจำแก่เรานั่นเอง
보증 알죠?
รู้จักการรับรองถูกไหมครับในเนี้ยภาษาเกาหลีเนี่ยก็คือแปลว่ารับรอง
좋은 물건 에도 보 증 입니다. 성 령을 보증으 로 줬다.
บอกว่าในสิ่งของที่ดีที่สุดเนี่ยให้สิ่งที่เป็นมีการรับรองมีการรับประกัน
확 신 가지고 가야 돼요.
เราต้องเอาสิ่งเนี้ยเอาความมั่นใจเนี้ยออกไป
그냥 말고
ไม่ใช่เฉย
정 확한 언약을 확신 가 지고
ๆแต่เราต้องเอาพันธสัญญาที่ชัดเจนกลับไปครับ
그때부터 응답.
ตั้งแต่ตอนนั้นคำตอบจะมาครับ
확 신 가져야 각인 돼요.
ต้องมีความมั่นใจก่อนถึงจะถูกประทับฝัง
확신 가져야 뿌리 내리고 체질돼요.
ต้องมีความมั่นใจถึงจะประทับฝังแล้วก็หยั่งรากและกลายเป็นอุปนิสัย
그러 면 여러분 한 명이 살릴 수 있다.
ถ้าเป็นอย่างนั้นหนึ่งคนจะกอบกู้ได้ครับ
당연합니다.
แน่นอนครับ
저는 어릴 때부터 교회 다녔어요.
ผมไปคริสตจักรตั้งแต่เด็ก
이 교회 오기 전 까지 6군데,
ก่อนที่จะมาคริสตจักรนี้
5군데 부교역자하고 모교회까지 6군데 했습니다.
ผมเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยนะครับถึงที่คริสตจักรถึง5คริสตจักรแล้วก็รวมถึงคริสตจักร แม่ของผม6 คริสตจักรไม่เคยได้รับคำ
당연히 응답 못 받습니다.
ตอบเลยเพราะอะไร
모여서 사람 얘기만 해요.
พวกเขารวมตัวกันคุยแต่เรื่อง ของมนุษย์ไม่ได้
당연히 응답 못 받습니다.
รับคำตอบครับผมรู้สึกได้ครับตอนนั้น
저는 그걸 눈치챘어요. 당연히 기도 응답 안 돼요.
แล้วไม่มีคำตอบจากการอธิษฐาน
모이면은
รวมตัวกัน
복잡한 틀린 소리로
พูดคุย กันด้วยเสียงที่มันผิดเพี้ยนพูดแต่เรื่องแปลกๆเรื่องของมนุษย์สับสนไปมาวุ่นวายครับ
맨날 시간 복잡합니다. 왜 거기에다 생각해요?
แล้วทำไมเราต้องเดิมพันชีวิตของเราที่นั่น
저는 안 들었어요. 어릴 때부터가 안 들었어요.
ตั้งแต่เด็กผมไม่ฟังเลยครับ
하나님
พระเจ้า
나에게 기도에 응답하옵소서.
ขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของผม
그러면요,
พอเป็นอย่างนั้นได้ครับ
말씀이 성취되게 하옵소서.
ขอให้พระวจนะสำเร็จ
전도운동이 되게 하옵소서.
ขอให้เกิดการเคลื่อนไหวการประกาศ
확신해서 그 세 개니까요.
ผมมั่นใจ ครับพอ3ข้อนี้คำตอบมาครับ
응답 오기 시작. 다 바보 같은 사람들 내가 대단한 줄 압니다. 전혀 그렇지 않습니다. 당연한 응답.
คนบ้านะครับคิดว่าผมน่ะยิ่งใหญ่เป็นผู้วิเศษไม่ใช่นะครับแต่มันคือคำตอบที่ควรจะมาผมไม่ได้เรียนอะไรแต่มันคือคำตอบที่ควรจะมา
배운 것도 없어요. 당연한 응답. 당연히 응답 안 될 것으로 갖고 있기 때문에
เพราะว่าพวกเขา
응답은 안 되는 게 당연한 거예요.
ครอบครองสิ่งที่มันไม่ใช่เป็นคำตอบเพราะฉะนั้นคำตอบถึงไม่มาหาพวกเขานั่นคือเรื่องแน่นอน
개인이 하나도 힘없어요.
ส่วนตัวไม่มีกำลังเลย
전 봐도
ผมมองเห็นแล้วครับไม่มีกำลังคริสตจักรก็ไม่มีกำลัง
힘없어요. 교회도 힘없어요.
การประกาศไม่เกิดขึ้น
전도 안 돼. 이제 유럽 같은 데는
อย่างยุโรป
아예 문 닫아.
ปิดตัวเลยครับ
미국 문 닫아요.
อเมริกากำลังปิดตัว
근데 양심은 있는지
แต่ก็ยังมีความ
그래도 다른 사람 줘.
มโนธรรมจิตสำนึกนะครับก็เอาคริสตจักรเนี่ยให้คนอื่น ฟรีๆวันนี้
이번에도 우리 멤버 하나 얻었어요. 그냥 양심 있지.
รอบนี้เองก็เช่นกันนะครับสมาชิกของเรา
팔지는 않고 준 거예요.
เห็นเขานะครับเขาคงมีจิตสำนึกเขาก็เลยให้คริสตจักรเราฟรีๆครับ
우리는 교회가 안 돼.
เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรพวกเขาทำต่อไม่ได้สมาชิกก็ไม่ค่อยมีเจ้าทำไปเลย
이래가 지금 두 군데 얻었어요.
ตอนนี้เราได้มา2ที่นะครับ ในคริสตจักรมา2ที่เต็มไปหมดเลยครับ
다 깔렸습니다.
เพราะว่าพวกเขาเชื่อคำโกหก
거짓말을 믿으니까.
เราต้องเอาสิ่งที่มั่นใจออกไปครับ
우리나라의 초창기 때
ประเทศเกาหลีใต้นะครับในยุคสมัยแรกๆนะครับ
정치 지도자들이 복음 가진 사람들이었어요. 거의 다.
นักการเมืองของประเทศเกาหลีใต้เป็นคนที่มีข่าวประเสริฐเกือบหมดเลยครับ
일본에는
ในสมัยโบราณ
물 밑으로 열차가 가는데 우리나라는 짚신 신고 다녔어요.
เมื่อก่อนญี่ปุ่นเนี่ย รถไฟเนี่ยล่องไปด้วยเรือใต้น้ำแล้วนะครับแต่เรายังใส่รองเท้าฟางอยู่เลยเกาหลีใต้ตาของเรามืดบอดขนาดไหน
얼마나 여러분 유럽에
ที่ยุโรปเนี่ย
에스컬레이터 지하철 다니는데 우리는
มี บันไดเลื่อนแล้ว
지고 지게 지고 다녔어요.
เรายังแบกโพร่ไปทำงานอยู่เลยที่ใส่ไม้นะครับที่เหมือนเสลียงเอาไว้ใส่หลังนะครับ
그게 우리나라였어요.
นั่นคือประเทศเกาหลีใต้ครับ
그때 복음 가진 자들이 외국을 가서 보고 눈을 뜬 겁니다.
แล้วเหล่าผู้นักการเมืองผู้นำที่มีข่าวประเสริฐเนี่ยไปต่างประเทศแล้วเขาตาของเขาก็ตื่นครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับ
그분들이 교회를 세우고 선교사가 들어온 겁니다.
พวกเขาสร้างคริสตจักรแล้วมิชชันนารีก็เริ่มเข้ามา
이 선교 선생님들이
แล้วเหล่ามิชชันนารีเหล่านี้สอนอย่างถูกต้อง
도움 받으려고 하지 말고
อย่าพยายามจะขอความช่วยเหลือหรือรับความช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ทำพันธกิจโลก
그걸 가르친 겁니다.
พอเป็นอย่างนั้นประเทศเราถึงเริ่มทำพันธกิจโลกครับ
상상을 초월할 만큼 우리나라에는요 경제가 올라가기 시작하고 강대국으로 서기 시작 합니다.
เศรษฐกิจของประเทศเกาหลีเนี่ยเกินความคาดหมายเกินที่คิดจินตนาการได้เศรษฐกิจเริ่มเติบโตขึ้นและกลายเป็นประเทศมหาอำนาจ
세계 에서 두 번째 로 선교사 를 가 장 많이 파 송한 나라.
และกลายเป็นประเทศที่ส่งออกมิชชันนารีมากที่สุดเป็นอันดับ2ครับคือประเทศเกาหลีใต้ครับ
확실한 언약 잡아야
เราต้องยึดจับพันธสัญญาที่ชัดเจน
그렇죠?
ถูกไหมครับ เหล่าแรมแนน
확실한 언약을 붙잡아야 돼요.
ต้องยึดจับพันธสัญญาที่ชัดเจนครับ
아무리 여러분이 대학을
ไม่ว่าคุณจะจบ
나오고 하버 드를 나와도 틀린 언약을 잡았는 데는 틀린 응답밖에 안 오는 거예요.
มหาวิทยาลัย หรือว่าจบฮาร์วาร์ดถ้าเรายึดจับพันธสัญญาที่ผิดก็จะมีแต่คำตอบผิดๆเข้ามา
진짜입니다.
จริงนะครับ
6군데 교회를 갔는데 단 한 개도 보고 배울 게 없어요.
ผมไปคริสตจักรถึง6คริสตจักรแล้ว
그거 보면 큰일 나.
ไม่มีอะไรที่ผมไปแล้วเรียนรู้ได้เลยถ้ามองดูแล้วเรียนรู้เนี่ยเกิดเรื่องใหญ่ครับแต่โชคดี
다행이 죠. 여기 오면서 다 축복을 받았어요.
ผมมาที่นี่แล้วก็ได้รับพระพรครับ
전하려고 하 는 중직자들이 모였어요.
ที่เนี่ยเหล่าผู้นำคฤหัสถ์ที่จะถ่ายทอดข่าวประเสริฐมารวมตัวกันที่นี่โอ้ผมโชคดีมาก
이 보다 더 큰 복이 없어요. 복음 전하려고 하는 사람들이 모이라니까 이 축복이지 이게.
ไม่มีพระพรไหนที่ใหญ่กว่าพระพรนี้แล้วคนรวมตัวกันเพื่อประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยแหละคือพระพร
그때부터
ตั้งแต่ตอนนั้นประตูแห่งโลกเนี้ยก็เปิดออกประตูสู่โลกภายนอกก็เปิดออกโลกกว้างนะครับ
섬에서 온 아이들 보세요.
ลองดูเหล่าคนที่
지금 충 격인 거예요, 지금.
มาจากหมู่เกาะสิครับพวกเขากำลังช็อกนะครับ
저 주로요, 아프리카 사람 섬 사람들 충격 때문에 가만 앉아 있어요, 그냥.
ส่วนใหญ่นะครับ คนที่เป็นคนแอฟริกาหรือว่าคนในหมู่เกาะเนี่ยถ้าเขาช็อกเขาจะนั่งอยู่นิ่งๆนะครับนี่คือลักษณะของพวกเขา
옛날에 아프리카 집회했는데
เพราะว่าอะไรเพราะพวกเขาช็อกนั่นเอง
그 못돼요. 가만히 있는 거예요.
เมื่อก่อนผมไป conference นะครับที่แอฟริกาตอนนั้นรวมกันเป็นพันคนแต่เขานั่งอยู่นิ่งมากเลยครับ
통역하는 사람 물어봐.
ผม
저 사람 중에 못 알아듣 는 왜 가만히 있냐 했더니
เลยถามพวกเขาว่า ถามคนล่ามนะครับคนแปลว่าเนี่ยพวกเขาฟังเข้าใจใช่ไหมทำไมนั่งอยู่นิ่งๆเขาบอกว่าคนแอฟริกาเวลาช็อกจะนั่งอยู่นิ่งๆไม่กระโดดโลดเต้นครับ
날뛰지 않고 가만히 있다.
เขาบอกคนแอฟริกาเนี่ยถ้าช็อกเนี่ยเขาจะไม่กระโดดโลดเต้นจะนั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆเราต้องเอาความมั่นใจออกไปครับ
확신 딱 가지고 뭘
เอาอะไรออกกลับไปนะครับ
성령을 보증으로.
เอาพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นการรับประกัน
이보다 더 큰 게 어디 있습니까?
ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้แล้วครับ
너희 안에 하나 님의 성령이 계 심으로 하나 님의 성전이다.
เพราะว่า ในตัวเจ้าเนี่ยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นกลายเป็นสิ่งใหม่แล้ว
피조물이다.
กลายเป็นสิ่งใหม่แล้วครับ
바뀌 본 거예요.
ก็คือเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับ
그렇죠?
ถูกไหมครับ
나도 모르게 영적인 게 바뀌 버린 거예 요.
โดยที่เราไม่รู้ตัวสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณของเราก็เปลี่ยนครับ
그리 고 뭡니 까?
แล้วก็อะไรครับ
결단 내 리
เราต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับ
확신 가졌으 면
ถ้าเรามีความมั่นใจ
이제는 결단 내리는 그게 기도입니 다.
เราต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนั่นคือคำอธิษฐานครับ
저 미국에 한참 복음도 일어날 때 보세요.
เราลองดูตอนที่ การเคลื่อนไหวการประกาศการเคลื่อนไหวข่าวประเสริฐ
이 성령의 능력 을 체험 한 사람들이 증거로 나 온 겁니 다.
เกิดขึ้นที่อเมริกาสิครับ คนที่เป็นพยานที่ได้ลิ้มรสกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยได้ปรากฏขึ้นแล้วก็ออกมาเป็นพยาน
그 가 난한 집에 서 배우지도 못하고 어렵게 사는 사람이 기도 시작한 거예요.
มีคนหนึ่งที่ยากจนมากไม่ได้เรียนหนังสือแต่เขาเริ่มต้นอธิษฐานครับ
이 사람이 곳곳에 대기업을 만들고 이 사람이 장 관까지 했어요.
คนเนี้ยเขาสร้างบริษัทเยอะแยะเป็นบริษัทมหาชนเต็มไปหมดแล้วก็เขาก็กลายเป็นรัฐมนตรี
기도의 사 람 와나메이커.
คนแห่งการอธิษฐานจอห์นวานาเมเกอร์ครับ
그 사람이 이 성령의 역사가 뭔지
คนนี้คือคนที่รู้ว่าการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร
이 사람들이 미국 다 살리고 세계 살렸다니까요.
คนเหล่านี้แหละกอบกู้อเมริกาแล้วก็กอบกู้โลกใบนี้
주일날 하루 종일 언약 잡고 기도하다가 일주일 내내 누릴 만큼 잡았어요.
เขาอธิษฐานตลอดทั้งสัปดาห์ยึดจับพันธสัญญาแล้วก็ชื่นชมยินดีตลอดทั้งสัปดาห์ครับ
그 겁니다. 체험해야 지.
เราต้องมีประสบการณ์สิครับ
누굽니까?
ใครครับ
록펠 러.
โรกเพลเลอร์ครับ
증인들이 다 있다니까요.
มีพยานหมดเลยครับ
한 명이
มีคนหนึ่ง
하나님의 성령이 뭔가 보증이 난 걸 체험을 한 거예요.
เขามีประสบการณ์ว่าการรับรองว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าคืออะไรเขามีประสบการณ์ครับ
완 전히 버림받은 사람을 놓고요, 계속 기도하고 언약 준 거예요.
ก็คือมีเขาอธิษฐานเพื่อคนคนหนึ่งที่ ถูกทอดทิ้งแล้วก็ประทับฝังพันธสัญญาเขาคือใครครับ
앤 슬 리 번과 헬렌 켈러
แอน ซัลลิแวนและเฮเลนเคลเลอร์ครับ
역 사적 증거 있어요.
เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์เลยครับ
그 걸 여러 분 체험해 가야 된다 이 말이요.
เราต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ครับ
바다에서 노동자로 있으면서
เขาไปเป็นแรงงานอยู่กลางมหาสมุทร
밤에 몇 시간 씩 기도했 는
แล้วอธิษฐานในเวลากลางคืนตลอดทั้งคืนและเป็นหลายๆชั่วโมง
선박 왕 오 나시스입니다.
เขาคือใครครับ ราชาเรือเดินสมุทรขนาดใหญ่โอนาซิสครับ
언 약을 확실하게 잡고 결단 내리라고 말이에요.
เขายึดจับพันธสัญญาอย่างชัดเจนแล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดครับ
뭐 때 문에 세상 말 틀린 말 그거 붙잡고 인도를 받는 그건 성령 인도 아니거든요.
ทำไมเราถึงต้องฟังคำพูดของโลกฟังคำพูดที่ผิดๆแล้วได้รับการทรงนำครับนั่นไม่ใช่การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ
한국 오래 가면 너무 좋 다. 그것도 볼 필요 없어요. 하 나님의 말씀 굳게 붙 잡고 가는 거예요.
มาเกาหลีใต้แล้วดีมากๆเลยไม่ต้องสนใจนั้นครับเราต้องยึดจับพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วยึดไปอย่างชัดเจน
여러분 아시다시피
อย่างที่ทุกท่านทราบ
청 소부로 들어간 사람이
คนที่กลายเ
강 철회사 회장 되잖아요.
ป็นภารโรงเขากลายเป็นประธานของบริษัทเหล็กกล้าครับ
쉬브라는 사람이
ชาชาร์ปครับ
그 회장 이 얘기했잖아요.
ชาชาร์ป ประธานคนนั้นพูดครับ
너는 전문 지식이 필요 없 어.
พวกคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ที่มันเชี่ยวชาญหรอก
돈 주면 부르면 와.
แค่เรียกให้เงินพวกคุณก็มาก็พอ
기술 필요 없어.
ไม่จำเป็นต้องมีเทคนิคหรอก
기 술 자 부르면 돼.
เรียกช่างเทคนิคก็ได้
너와 함께 하시는 그 하나님의 능력이 우리 회사에 필요하다.
แต่ พวกเราจำเป็นที่ต้องมีฤทธานุภาพของพระเจ้าที่อยู่ร่วมกับเจ้า
그렇습니 다. 꼭 기억해야 돼요.
อยู่ที่บริษัทของเราต้องจดจำนะครับ
비록 가난한 집에서 불행하게 사고를 당해서 소경돼 있지 만도 이 기도의 비 밀을
เกิดจากบ้านที่ยากจนแล้วด้วยความโชคร้าย ทำให้กลายเป็นคนตาบอดแต่เขาชื่นชมยินดีใน ความล้ำลึกของการอธิษฐาน
지 금도 세계를 움직 입니다.
ตอนนี้เขาก็ยังขยับเขยื้อนโลกครับใครครับ
누굽 니까? 크로스비 입니다.
โครสบี้ครับ
증인들이 있잖아요.
มีเหล่าพยานถูกไหมครับ
저를 보면서 양심에 깨달으면, 아,
ว่าถ้าเรามีความเข้าใจในจิตสำนึกว่าเราไม่ได้อธิษฐานขนาดไหน
얼마나 내가 기도를 안 했으 면 내가 영적인 걸 얼마나 몰 랐으면
เราไม่รู้อะไรที่สิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณขนาดไหน
불신자하고 똑 같 은
เราไม่ได้ต่างอะไรกับผู้ไม่เชื่อเลยถูกไหม
내가 영적인 힘이 얼마나 없냐
กำลังฝ่ายวิญญาณของเรา
옛날에 불신자를 이길 수가 없어.
มันขนาดไหนครับของผมขนาดไหนไม่สามารถเอาชนะผู้ไม่เชื่อได้
어 떻게 불신자를 살립니까?
แล้ว
내가 힘이 없는 데.
เรายังไม่มีกำลังเลยเราจะกอบกู้ผู้ไม่เชื่อได้ไงครับ
전 도가 뭡니까?
การประกาศคืออะไรครับ
살아 숨쉬는 것도 힘든데요. 그냥.
แค่มีชีวิตหายใจยังยากลำบากเลย
내가 그래서 살았다니까요.
ผมใช้ชีวิตแบบนั้นครับ
우리 집안 자체가 그래.
บ้านของผมเป็นอย่างนั้น
깬 겁니다.
ตื่นครับ
깨야 돼.
ต้องตื่นออกมา
틀린 거 깨는 겁니다.
อันที่ผิด
하나님의 말씀으로 결단 내리는 겁니다.
ต้องตื่นแล้วก็ทำให้มันแตกออกมา
예수님 이 이렇게 말씀 하셨어요.
ด้วยตัดสินใจโดยเด็ดขาดด้วยพระวจนะของพระเจ้าพระเยซูพูดอย่างนี้นะครับ
요한 복음 14장 16절에 내가
บอกว่าอะไรครับในยอห์นบทที่
보 혜사 성 령을 너희 에게 보내겠다.
14 ข้อที่ 16เราจะส่งพระผู้ช่วยผู้หนึ่งมา
그리고
แค่นั้นหรือเปล่าครับ
영 원토록 너희와 함께 있겠다.
แต่บอกว่าอะไรครับจะอยู่ร่วมกับท่านตลอด
26절에 이렇게 말했어요.
แล้วในข้อที่26บอกว่าอะไรครับ
내 이름으로 보낼 보혜사 성령은 모든 것을 생각나게 하셔.
องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้นจะทรงสอนพวกท่านทุกสิ่ง
예수님이 마지막 하신 얘기라니까 요.
นี่คือสิ่งที่พระเยซูพูดครับ
요한복음 16장 13절에 뭐라고 했습니까?
แล้วในยอห์นบทที่16ข้อที่13บอกไว้ว่าอะไรครับ
진리의 성령이 오시면
เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้ว
너희를 모든 진리 가운데로 인도할 것이다.
พระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวล
장래일을 너희에게 알게 하리라.
เพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพลการแต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น
그 저는 길이 없 더라. 그냥 눈 뜨면 기도해요.
เพราะฉะนั้นผมแค่ลืมตาผมก็อธิษฐานแล้วครับ
아무것도 안 나오 는 데. 눈 뜨면 좀 안 좋은 것만 보이는데 기도해요.
เพราะว่าอะไรถ้าลืมตาเราจะเห็นสิ่งที่มันไม่ควรเห็นเราเลยอธิษฐานครับ
마치고 뭐 말할 겁니까? 기 도해요.
แล้วจบวันทำอะไรครับก็อธิษฐานครับ
낮에 사람 만나 보면요, 현장 가보면
เจอคนตอนกลางวัน ไปทุ่งนา
진짜 머리 아파요.
โอ้ปวดหัวจริงๆครับ
남아있던 믿음까지 떨어져요.
แม้กระทั่งความเชื่อที่เหลืออยู่นิดเดียวยังหมดเลยครับ
기도로 바꿔.
เลยต้องเปลี่ยนเป็นการอธิษฐาน
그 게 삼집중.
นั่นแหละคือสามการจดจ่อ
그랬더 니
พอเป็นอย่างนั้น
어느 날
วันหนึ่ง
저에게 이 망대가 딱 생겨.
มันมีป้อมปราการเกิดขึ้นในตัวครับ
이야, 어느 날 저도 놀래요.
ผมก็ตกใจครับ
저 같은 사람이 무슨 세계복음화를 합니까?
คนอย่าง ผมจะทำภารกิจโลกได้ยังไงแต่ประตูแห่งภารกิจโลกเปิดออก
세계복음화 문이 열리는 거예요. 하나님이 막 역사를 일으키시고
พระเจ้าเริ่มสร้างการงาน
많은 사람들이요. 막 지금 물질 얘기할 때 그 진짜 영세민 흉내 내지 마세요. 우리는요 그런 거 없습니다. 많은 축복을 하나님 주셨어요.
ตอนคนส่วนใหญ่นะครับ ตอนที่พูดเรื่องเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับ อย่าทำท่าเหมือนคนที่ยากจนนะครับ
저
เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
반지하나 옥탑방 사는 게 그 진리는 아니에요.
พระเจ้ า มอบ พระพรอย่างมากให้นะครับ ไม่ได้อวดว่าเราอยู่ที่ห้องชั้นบน
나는 우리 장로님들 그래 부탁해요.
หรูแล้วก็มีแค่แหวน วงเล็ก
더블 같은 집을 사서 미션홈 하세요.
ๆ ผมบอกกับผู้ปกครองเสมอนะครับ ให้ซื้อบ้านที่เหมือนมหาราชวัง เหมือนพระราชวัง แล้วก็สร้างมิชชั่นโฮมที่นั่นถูกไหมครับ
물론 어디서나 하나님
แน่นอน
함께 하시지만 굳이 반지하에 비세를 내서 할렐루야 이런 것보다는 좋은 집에서 사람 키우고
พระเจ้าอยู่ที่ไหน กับเราก็จริง เราจะไปอยู่ชั้นใต้ดิน แล้วก็บ้านชั้นใต้ดินที่น้ำรั่วแล้วบอกว่าฮาเลลูยาพระเจ้าจะช่วยกับอยู่ที่บ้านหรูๆแล้วก็เลี้ยงดูคนหลากหลายชนชาติเนี่ยมันแตกต่างครับ เราต้องทำอย่างนั้นถูกไหมครับ
기도하는데요.
ตั้งแต่ตอนนั้นเราจะมองเห็นป้อมปราการของ
망대가 보여요.
การอธิษฐาน
보인다 이게. 여정이 보여.
เราจะมองเห็นการเดินทาง
절대 이정표가 보여요.
เราจะ มองเห็นป้ายบอกทางโดยเด็ดขาด
그렇습니다.
ถูกไหมครับ
전혀 우리 것도 아니고 만드는 것도 아니고 하나님이 주신 그대로.
เราไม่ได้สร้าง เราไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมา แต่ตามที่พระเจ้าให้เลยครับ
그리스도께서 망대를 얘기했고요.
พระเยซูคริสต์
가야 될 여정과 이정표를 세밀하게 얘기했었어요.
พระองค์ตรัสถึงป้อมปราการ และพระองค์ตรัสถึงการเดินทางและป้ายบอกทางอย่างละเอียดครับ
확실한 거 잡고
เราต้องยึดจับสิ่งที่มันเป็นชัดของชัดเจนแล้วตัดสินใจโดยเด็ดขาดครับ
결단하세요. 본론입니다.
นี่คือเนื้อหาหลักครับ ต้องชื่นชมยินดีครับ เนื้อหาหลักต้องชื่นชมยินดีต้องชื่นชมยินดียังไง
어떻게 누립니까? 주일을 놓치지 마.
อย่าพลาดวันสะบาโตเด็ดขาด
앞으로 나라 돌아가거든. 주일을 놓치지 마세요.
พวกคุณจะกลับประเทศของคุณ แต่วันสะบาโตห้ามพลาดครับ
꼭 부탁합니다.
ผมขอร้องเลย
주일날 제대로 기도하다가 일주일 응답이 확실해져 버려요.
ในวันสะบาโตเราต้องอธิษฐานอย่างเข้มแข็งชัดเจน แล้วเราต้องได้รับคำตอบของทาง อาทิตย์ครับ
그래 되지 않으면 그건 옳은 신자 아니에요.
ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น พวกคุณไม่ใช่ผู้เชื่อที่ถูกต้อง
주일날 목사님 설교 듣는 게 아닙니다.
พวก คุณ
하나님께 말씀 붙잡고 기도하다가 확실한 답이 나와줘야 돼요.
ไม่ได้ฟังคำเทศนา ของศิษยาภิบาลในวันสะบาโต แต่คุณต้องฟังมันเป็นพระวจนะของพระเจ้าแล้วยึดจับไปอธิษฐาน และได้รับคำตอบไปใช้ชีวิตหนึ่งอาทิตย์
전국 세계에 있는 목사님과 선교사들은
เราศิษยาภิบาลที่อยู่ทั่วโลกกับเรามิชชันนารี
잠을 못 자고 있더라도 하나님이 가장 원하시는 메시지를 전달해야 돼요.
แม้ว่าพวกคุณจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
그렇죠?
พวกคุณต้องถ่ายทอดเมสเสจที่พระเจ้าต้องการที่สุด ถูกไหมครับ
예수님께서 공생애 3년의 결론 내렸습니다.
ตอนนั้นพระเยซูนะครับมีบทสรุปตอนพระองค์ทำภารกิจ3ปีครับว่าอะไรครับ
뭐죠? 보혜사 성령 보내겠다.
ว่าจะส่งพระ ผู้ช่วยมา
결론 내렸어요. 그 능력 체험해야 돼요.
ต้อง มีบทสรุปแล้วเราต้องมีประสบการณ์กับพระผู้ช่วยครับคือพระวิญญาณบริสุทธิ์
마지막에 능력 받게 될 거야.
แล้วก็บอกว่าอะไรครับเจ้าจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ
땅끝까지 갈 수 있도록.
จนไปสุดปลายแผ่นดินโลก
그 방법은 오직 성령 충만이에요.
วิธีการนั้นมีแค่การเต็มล้นด้วยพระ วิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นครับเราต้องมีประสบการณ์นั้น
그거 체험해야 돼요. 그리고
แล้วก็อะไรครับ
40일 동안에
ในตลอดทั้ง40 วัน
하나님 나라의 보좌의 비밀을 설명했어요.
พระองค์อธิบายถึงแผ่นดินของพระเจ้าและความล้ำลึกของบัลลังก์สวรรค์ตลอดทั้ง 40 วันถูกไหมครับ
그거 누려야지요. 그렇죠?
เราต้องชื่นชมยินดีในเรื่องนี้แล้วพวกเขามารวมตัวกันที่ห้องชั้นบนของมาระโกในวันที่วันเพนทคอสต์เมื่อวันเทศกาลเพนทคอสต์มาถึง
이래가지고 마가다락방에 모였는데 오순절 날이 이미 유월절 구원받았어요.
วันปัสกาเราได้รับความรอดแล้ว
수장절, 초월절 했어요. 지금 누릴 게 뭐냐?
เทศกาลเก็บเกี่ยวเรารู้จากภูมิหลังของสวรรค์
오순절 성령의 능력을 체험하는
แล้วตอนนี้เราต้องชื่นชมยินดีอะไรในวันเพนทคอสต์ชื่นชมยินดีใน
주일 놓치지 마세요.
ฤทธานุภาพของพระ วิญญาณบริสุทธิ์ห้ามพลาดวันสะบาโตนะครับ
아마 예배 안 드려도 괜찮은 사람이 있습니다.
มีคนที่บอกว่า
그 사람은 굳이 세상에 있을 이유도 없는 사람이에요.
ไม่นมัสการ ก็อยู่เฉยๆก็ยังไม่เป็นไรอยู่ได้นี่แต่คนแบบนั้นมันไม่คนเป็นคนที่ไม่ควรมีเหตุผลอยู่ในโลกครับ
그렇잖아요. 굳이. 여러분, 한 주 한 주 예배가요.
เพราะอะไรครับทุกท่าน
설교자는 하나님 앞에서 그 생을 걸어야 되고 듣는 사람들은 하나님 앞에서 답을 얻어야 되는 거예요.
ตลอด 1สัปดาห์1สัปดาห์คนเทศนาต้องเดิมพันทั้งชีวิตของเขาต่อหน้าพระเจ้าแล้วคนฟังเนี่ยครับต้องได้รับคำตอบที่จะใช้ชีวิตสัปดาห์หน้าตลอดไป
심지어 주일날 예배드리다가 여러분 건강도 회복돼야 돼요. 그렇죠?
แม้กระทั่งบางทีเรานั่ง
흑암 무너져야 돼요.
นมัสการอยู่ในวันสะบาโตเรา
주일 예배드리고 여러분 사업적 현장에 하나님의 나라 일 이루어져야 돼요.
ต้อง รื้อฟื้น สุขภาพด้วยความมืดในธุรกิจต้องหายไปครับ
예수님의 약속이에요.
นี่คือคำสัญญาของพระเยซูครับ
그랬더니 뭡니까?
พอเป็นอย่างนั้นเป็นยังไงครับ
중요한 게 나왔잖아요.
เกิดเรื่องสำคัญออกมาครับ
사도의 가르침을.
ตามคำสอนของเหล่าอัครทูต
그 말이 뭐죠?
นั่นหมายความว่าอะไรครับ
말씀의 흐름을
ตามกระแสของพระวจนะ
교제하며.
อยู่ด้วยกัน
이제 이야기 달라요. 교제함 이 말은 사람의 하나님의 말씀이 움직이는 교제예요. 그렇죠?
ก็คือการอยู่ด้วยกันอยู่ร่วมกันก็คือการอยู่ร่วมกันโดยที่มีพระวจนะ ของพระเจ้า
떡을 떼며 서로
ขยับเขยื้อนแล้วก็แบ่งอาหาร
기도에 오로지 힘씁니다.
แล้วก็พวกเขาหักขนมปังแล้วก็ร่วมกัน
이걸로 끝난 게 아닙니다.
อธิษฐานด้วยความจริงใจครับไม่ได้จบแค่นั้น
말씀이 역사하는데 날마다 성전에서 날마다 집에서
พระวิญ ก็คือในทุกๆวันพวกเขาอุทิศตัวอยู่ด้วยกันในพระวิหารและอยู่ตามบ้านของพวกเขา
드디어 세계복음화가 눈에 보이기 시작했어요.
นั่นแหละแล้วเขา
전교인이 정시기도를 시작해요.
ก็เริ่มเห็นภารกิจโลกแล้วก็ค
그 첫 번째가 제2시 기도 시간에.
นทั่วคริสตจักร เนี่ยก็อธิษฐานด้วยกันนั่นคือเวลาอธิษฐานในบ่าย
그렇습니다.
3 โมง
날만 이제는 24, 25 영원히 나오기 시작해요.
แล้วก็เกิดเป็นทุกๆวัน24 25นิรันดร์ครับ ให้เราชื่นชมยินดี
누리세요. 주일 놓치지 마세요.
ห้ามพลาดวันสะบาโต
두 번째입니다.
ข้อที่ 2ครับ
현장 놓치지 마세요.
ห้ามพลาดทุ่งนาครับ
현장을 세 군데만 알면 됩니다.
เราแค่รู้จักทุ่งนาแค่3ที่ก็พอครับ
사도행전 13장 1절에서 5절에 성령의 인도를 완벽히 기다렸습니다.
ในกิจการบทที่ 13 ข้อ ที่ 1 ถึง 5 พวกเขารอคอยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และรอคอยอย่างสมบูรณ์ครับมีแค่นั้นครับ
이게 전 도입니다.
นี่คือการประกาศครับ
아니, 전도를 어떻게 합 니 까?
เราจะทำการประกาศได้ไงครับ
성령의 인도 완벽하게 보일 때까지
เราตอนที่มองเห็น การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ชัดเจนเราต้องรอคอยครับค้นหาครับ
찾 그리고는
แล้วก็อะไรครับ
무속인을 흑암이 무너져 버렸어요.
พลังอำนาจของความมืดพังทลายลงถูกไหมครับ
근데 총 독이 은혜 받아버렸어요.
แล้วผู้สำเร็จราชการได้รับพระคุณถูกไหมครับนั่นแหละครับ
끝난 겁니다.
ทาง
길이 막혀서 기도하는 데 마게도냐로
ถูกมืด ทางถูกปิด แล้วก็เลยอธิษฐานสู่มาซิโดเนียในตอนที่อธิษฐานอยู่
기도하 는데 이래가 갔는데 루디아를 만났어요.
แล้วไปเจอลิเดียครับ
주께서 루디아의 마음을 여사.
แล้วบอกว่าอะไรครับพระเจ้าก็เปิดใจบ้านของเขา
그렇 죠? 그랬 더니 귀신 들린 자 치료받아버려요.
แล้วคนที่ป่วยก็หายโรคคนที่ผีเข้าก็หายโรค
그 때문에 감 옥소 갔는 데 감옥소의 역사는
พอเหตุการณ์ที่รักษาคนที่ผีเข้าเด็กผู้หญิงที่ผีเข้าก็เลยเข้าคุก
그렇 죠?
แล้วก็เกิดการงานในคุกอีกนี่คือทุ่งนาเราต้องห้ามพลาดพระพรในทุ่งนาครับ
현장에 축복을 놓 치지 현장에 들어갔는데 사 도행전 19장 1절 7절
เข้าไปในทุ่งนา ในกิจการบทที่ 19 ข้อที่ 1 ถึง 7 เรามีประสบการณ์กับฤทธานุภาพของห้องชั้นบนของมาระโกแค่ชั่วคราวก็พอครับ
마가다락방 능력부터 체험했어요. 잠시면 됩니다.
แค่ชั่วคราวก็พอ
그랬더 니
พอเป็นอย่างนั้น
사도행전 19장 8절 20절
ในกิจการบทที่ 19 ข้อที่ 8 ถึง 20 คนป่วยก็เริ่มลุกขึ้น
여러분 때문에 병든 자들이 일어나고 정신질환자들이 일어나고 우울증 환자들이 일어나고 이래야 됩니 다.
เพราะว่าพวกคุณนั่นแหละเราคนป่วยนะครับก็เลย ลุกขึ้นเราคนเจ็บคนที่ป่วยเป็นเสียสติก็ดีขึ้นแล้วก็อะไรครับ
그리고 뭡니 까? 로마도 보아야.
เลยต้องบอกว่าอะไรครับ
그렇습니다.
ต้องมองเห็นถึงกรุงโรมด้วย
지금 세 군 데 이야기인데 이게 답니다.
นี่คือ3ข้อนะครับนี่คือทั้งหมดเลย
언제든지 그럼
เมื่อไหร่ก็ตามคุณต้องเป็นอย่างนี้ครับ
저는 성격적으로라도요 부끄러워서 확실치 못하면 못 가요.
นิสัยของผมนะครับผมขี้อายนะครับผมไม่ค่อยมั่นใจถ้าไม่มั่นใจผมไม่กล้าไปประกาศครับถ้าไม่มั่นใจไม่ชัดเจนจะไปได้ยังไง
확실치 않으면 어떻게 세 번째입 니 다.
ในข้อที่ 3ครับ
금토일 시대와 후대 놓치지 말아요.
ห้ามพลาดยุคสมัยของศุกร์เสาร์อาทิตย์และรุ่นหลังครับ
사도행전 17장 1절
ในกิจการบทที่11ข้อที่1ครับ
회당에 가서 예수가 그리스도라고 정한 게 아니고 왜 예수가 그리스도인가?
เขาไม่ได้ไปธรรมศาลาแล้วบอกว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นะครับแต่เขาไปอธิบายว่าทำไมพระเยซูถึงเป็นพระคริสต์
아주 수준 높은 복음, 그리스 도가 왜 필 요한가?
เขาประกาศข่าวประเสริฐที่ระดับสูงมากครับว่าพระคริสต์ทำไมถึงจำเป็นอธิบายถึงอย่างนี้ครับ
그거 설명했어 요. 그거 없으면 큰일 나요.
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเกิดเรื่องใหญ่ครับ
진짜 미안합니다. 남 종교 얘기 안 하려 했는데 스님 요
ขอโทษนะครับผมไม่อยากจะพูดศาสนาอื่นนะครับ
죽도록 고생하고 그러면요
เราดูเหล่าพระสงฆ์นี่ครับ
그리스도 가 뭔가 알아야 돼 요.
พวกเขาบำเพ็ญตบะบำเพ็ญทุกข์ทรมานจนตายแต่ต้องรู้จักพระคริสต์สิครับว่าพระคริสต์คืออะไร
참 괜찮 은 사람들 인데 막 이 렇게 산에 오르고 머리 감 고 앉아가 지고
พวกเขาถ้ามองในทางโลกเป็นคนดีมากนะครับ ไปนั่งอยู่ในภูเขาโกนหัว
생고생을 저래요.
แล้วก็ไปมีชีวิตที่ทุกข์ทรมาน
다 내려오세요.
ต้องกลับมาหมดเลยแต่งงาน
결혼하고 머리 기르고
ไว้ผม ยาว
포마드 바르고 하세요.
ทาใส่แว็ก
뭐 하라고 했습니까?
แต่งงานจะไปอยู่ที่นั่นทำไมครับ
성경에 그래 안 돼 있어요.
ในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกให้อยู่อย่างนั้นนะครับ
일생을 생활하는 거예요.
ไม่ได้บอกให้บำเพ็ญตบะ
왜 그리스도가 필요합니까?
ทำไมพระคริสต์ถึงจำเป็นถูกไหมครับพูดเรื่องนี้
그 얘기했어요. 안식일마다 회당에서
ทุกๆวันสะบาโต
왜 예배와 기도가 필요할까?
ที่ธรรมศาลาทำไมการนมัสการและการอธิษฐานถึงจำเป็น
사도행전 19장 8절에 회당에서 하나님 나라에 관하여 담대히 있습니다.
ในกิจการบทที่ 19ข้อที่ 8 เขาบอกว่าอะไรครับเปาโลเข้าไปในธรรมศาลาและกล่าวด้วยใจกล้าเป็นเวลา3เดือน
진짜 기도응답이 뭔지
เขารู้ว่าคำตอบแห่งการอธิษฐานคืออะไรเขาสอนครับ 3ข้อครับ
가르쳐요. 세 개입니다. 여러분,
1. ทุกคนเลยพวกคุณต้องตัดสินใจเด็ดขาด
결단 내리고 누리세요.
แล้วชื่นชมยินดี
확신 가지고 결단 내리고
ข้อที่2 คือเราต้องมีความชัดเจนเราตัดสินใจเด็ดขาดแล้วชื่นชมยินดีอะไรครับ
누리세요. 뭐요? 주일,
วันสะบาโตทุ่งนา
현장, 저
และ
미래 후대
รุ่นหลังครับรุ่น หลังในอนาคต3ข้อนี้ครับเราต้องกอบกู้ครับบทสรุปครับ
살려내야 됩니다. 결론입니다. 미래를 가지고 가세요.
ให้เราเอาอนาคตออกไป กลับไปครับ
모든 더블 참석하는 우리 렘들과 미래 가지고 가라.
เรา แรมแนน แล้วก็คนที่เข้าร่วมตาเวซีทุกท่านครับให้เราเอาอนาคตกลับ ไป
18절에 이렇게 돼 있어요.
ในข้อที่18บอกไว้อย่างนี้ครับ
모든 것이 하나님에게서 났으니 그리스도로 말미암아 모든 것이 화목된다 말은 하나가 된다 이 말이에요.
เพราะว่าอะไรครับสิ่งทั้งหมดนี้เกิดจากพระเจ้าผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์และประทานภารกิจในเรื่องการคืนดีนี้แก่เรา
그리스도께서 갈보리산에서 다 이루었다.
พระคริสต์ทำให้สำเร็จหมดแล้วที่ภูเขาโกลโกธา
그거 가지고 가.
เราต้องเอาสิ่งนี้ออกไป แล้ว ที่ภูเขามะกอกเทศพระองค์มอบ
감람산에서는 미션 이루었습니다.
mission มอบภารกิจ ให้ภารกิจโดยเด็ด
절대 미션, 하나님 나라의 일.
ขาดคือการงานของอาณาจักรของพระเจ้า
그거 찾아서 가지고 갑니다.
เราต้องเอา สิ่งนี้แล้วออกไปครับ ที่ห้องชั้นบนของ
마가다락방에는 오직 성령 충만.
มาระโกคือการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่ อันทิโอก
안디옥에서 세계 문이 열립니다. 그렇죠?
ประตูแห่งพันธกิจโลกเปิดออกครับ
저 아시아에서 완벽한 성령이
ที่เอเชีย ได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบสมบูรณ์ครับ ที่มาซิโด
마게도냐에서 전환점을 이룹니다.
เนียเจอจุดเปลี่ยนครับ ไปสู่โรม
로마로 갑니다. 딱 그대로예요.
ตอนนั้นแหละครับตามนั้นเลย
이걸 미래로 가지고 가라니까요.
เนี่ยเรา เอาสิ่งนี้ไปเป็นอนาคตของพวกเรามันจะมาครับ
옵니다.
ในวันที่ DNA ฝ่ายวิญญาณถูกเปลี่ยน
영적 DNA가 응답 시작됩니다.
คำตอบจะเริ่มต้นอย่างชัดเจน
저는 확실한 결론을 내렸습니다.
ผมมีบทสรุปที่ชัดเจนครับ
오직 복음, 오직 전도만 할 것이다.
ข่าวประเสริฐเท่านั้นการประกาศเท่านั้นผมจะทำแต่สองสิ่งนี้
여러분 만나기 전에 내린
นี่คือบทสรุปที่ผมเคยตัดสินใจบทสรุปของตัวเอง
결론. 다른 거
ที่เจอกับพวกคุณ
맞는데 필요 없고, 다른 거 맞는데 거짓말이에요.
สิ่งอื่นเหมือนจะถูกแต่มันไม่จำเป็นสิ่งอื่นเหมือนจะถูกแต่คือคำโกหก
오직 복음으로 살릴 수 있어요.
ต้องกอบกู้ได้เพียงข่าวประเสริฐเท่านั้นครับ
딱 결단 내린 겁니다.
ผมก็เลยตัดสินใจอย่างโดยเด็ดขาด
지금까지 왔고
เลยมาถึงตอนนี้เลยเจอกับพวกคุณ
여러분 만났는데 앞으로 더 중요한 일이 일어납니다.
สิ่งที่สำคัญจะเกิดขึ้นกับพวกคุณครับ สิ่งที่ง่าย
저는
ที่สุดสำหรับผม
가장 쉬운 것이
คือ 24 ครับ
24였어요.
저는 가장 쉬운 게 기도였어요.
สิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับผมคือการอธิษฐานครับ
그 누구하고도
เพราะว่าไม่ว่ากับใครผมไม่สามารถสื่อสาร
내 중심을 통할 수가 없습니다. 그렇죠?
ใจของผมให้กับเขาอย่างแท้จริงได้ถูกไหมครับ
가 장 편한 게요. 가 장 믿 을 수 있 는 게
การง่ายที่สุดสิ่งที่จะเชื่อได้คือการอธิษฐาน
24 기도였 어요.
24 ครับ แล้วสิ่งที่ผมเชื่อได้คืออะไรครับ
그리 고 가 장 믿어 지는 게 하나님 의 나라의 일
ก็คือการงานของอาณาจักรของพระเจ้าคือ
25 입니다.
25 ครับ
나에게 확실한 보증은 뭐 냐?
การรับรองที่ชัดเจน
주시겠다는 영혼입니다.
ของเราคืออะไร คือนิรันดร์ที่พระเจ้าจะมอบให้
그거 이번에 리더 수련회 설교한 겁니다.
ผม อธิบายสิ่งนี้ในเวทีสัมมนา Leader ครับเหล่า
Remnant는 갖 고 가야 돼요.
Remnant ก็ต้องครอบครองแล้วก็เอากลับไปนะครับวันนี้
오 늘부터 이 응 답이 여러분에게 시작되 기를
ขออวยพรนะครับ ในนามของพระเยซูคริสต์ให้คำตอบนี้เกิดขึ้นกับพวกคุณทุกคนนะครับ
예수 그 리스도 이름으 로 축복 합니다. 확신,
มั่นใจ
결단,
ตัดสินใจโดยเด็ดขาดชื่นชมยินดี
누림, 미래.
อนาคต
기도하세요.
ให้เราอธิษฐานถึง4สิ่งนี้
틀 임없이 응답 옵니다.
คำตอบมาอย่างแน่นอน
뭐 때문에 틀린 말을 믿고 살아갑니까?
ทำไมเราถึงต้องเชื่อคำพูดที่ผิดๆเราใช้ชีวิตครับ
기도하겠습 니다.
อธิษฐานด้วยกันนะครับ
하 나님께 감사드립니다.
ขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดา
전 국 세계 렘넌트들이 언약 잡는 날이 되게 해 주옵소 서.
ขอให้เหล่าแรมแนนทั่วโลกยึดจับพันธสัญญานี้ได้
결단 내리는 날이 되게 하 옵소서.
ขอให้เป็นวันที่ตัดสินใจได้โดยเด็ดขาด
언 약으로 누리 는 시작이 되게 해 주옵소서.
ขอให้เป็นตารางเวลาที่ชื่นชมยินดีในพันธสัญญาในตอนที่พวกเขากลับไป
돌아 갈 때 미래 가게 해 주 옵소서.
ขอให้พวกเขาเอาอนาคตกลับไปด้วย
예수 그리스도 이름으로 기도하 옵나이다.
ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน